ที่ให้ที่รักและให้กำลังใจบอสเด้อนะครับ <coughs> นะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ท้ายรถ <coughs> กระมวลกันปกตินะครับคอปเตอร์ นางติดลูกเล่นแต่บาย ว่าน้องนั่งอยู่ข้างหลังครับน้องคอปเตอร์นั่งข้างหลัง น้องคอปเตอร์นั่งอยู่ข้างหลัง สนุก ขอบคุณครับขอบคุณครับ <coughs> เท่าไหร่นี่เหมือนเดิมนะครับ เขาหูไปไปดูอยู่ข้างหน้าเขาอยู่ <laughs> คอปเตอร์แม่ถามหาหนูอะลูกคอปเตอร์ยังอยู่นี่นะครับมวนมาลูก มวนมาครับ <laughs> ป้าแป้งสาวแล้วเลย นะน้องเจนนี่นะครับก็อยู่นี่นะครับน้องโกกินะครับแล้วก็น้องๆแดนเซอร์ก็อยู่นี่นะพี่เดี่ยวก็อยู่นี่ผู้จัดการก็อยู่นี่นะครับ เอฟ ซี จ๋า นี่ <coughs> น้องนัตตี้ก็อยู่นี่นะครับ น้องนัตตี้ก็อยู่นี่เด้อ นะครับ น้องนัตตี้ก็อยู่นี่ คิดถึงแม่ไง คิดถึง เอฟ ซี คิดถึงแม่เอา แม่กับลูกแท้ ลูกไส้แกงแม่เหรอพอแล้วครับเต้ลูก โอ้ย
ว้า
โอ้ยหายใจไม่ออกศูนย์ศูนย์นะศูนย์ โอ้ย
เดี๋ยว
จะล้างหน้ามา
แก้วแตกแก้ว
มวนอีหลีพี่น้อง
มันไม่ได้แล้วนะแม่
มวนอย่างเดียว เอา
เราถือของ
ไม่ได้อ่ะ
นี่ไงหอมแก้มกันหน่อยนะ
แป๊บหนึ่งนะพี่น้องเลย ไม่เป็นไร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 
อ๋ออ๋ออ๋อ
มวนพี่น้อง มวนคือเก่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย มวนแต่ว่าเราต้องล็อกเอวไว้จักหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวลื่นครับเดี๋ยวลื่น
แป้งหมดแล้ว
อ่า สงสงสารแม่นกมาถือแกล้งเขานะบอก เอฟ ซี มาแม่นกโดนแกล้งสงสารแม่นก บอกบอก เอฟ ซี หน่อยใครแกล้งใครแกล้ง
พี่หนุ่ม พี่หนุ่มข้าพเจ้าต้องเจอชาติหน้าชาตินี้ชาติต่อไป
โอ้น้ำลายแม่เต็มหน้าหนุ่มเลย
ใช่
ฟันหัวลูก ฟันหัว
เป็นใครนี่เป็นใครนี่
เด็ดบอส
ฮะ
เด็ดบอส สวัสดีทุกคน คนที่เข้ามาใหม่ก็สวัสดีด้วยนะครับ น้องซีแกมน้องซีแกมอยู่หน้ารถ
ตก
เข้า